ทดสอบสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ TradeFITT by โค้ชเมฆอีกแล้วนะครับ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์เนาะวันที่ 6 นะครับ เดือน 8 นะฮะมาอัปเดตชาร์ตราคาทองคำภายใน 15 นาทีกันหน่อยเนาะนะครับ วันนี้ราคาทองคำนะครับ หลังจากที่บทวิเคราะห์ล่าสุดของเราอยู่ที่วันจันทร์เนาะมองว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับจะขึ้นถึง โซนราคา 3391 นะครับ 339 กว่าๆเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ มีอยู่ 2 อย่างที่ เราคาดการไว้เมื่อวันจันทร์ก็คือมีการย่อพักตัวก่อนเนาะแล้วก็ ค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องของการขึ้นเลยนะครับ สรุปก็วันจันทร์ก็ขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นแผนที่ออกมา จากหน้างานนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องรอดูสถานการณ์ณช่วงเวลา ลอนดอน KILLZONE ว่า เมื่อถึงลอนดอนแล้วตลาดเขาอยากจะ present ออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เราต้องอ่านอีกทีหนึ่งนะครับ การวางแผน TRADE เนี่ยเป็นแค่การ guiding ล่วงหน้านะครับสำหรับ ตัวเราเพื่อให้เรา มีภาพในหัวก่อนนะครับ ส่วนหน้างานจริงเราจำเป็นต้องอ่านให้ออกนะครับว่าตลาดนั้นอยากจะทำอะไรกันแน่นะครับ แล้ว เราจะรับมือกับมันอย่างไรนะครับ แน่นอนในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ช่วงของ KILLZONE เอเชียนะครับ แล้วก็ลอนดอนเนี่ยนะครับยัง มีการ break out นิดหน่อยนะครับ มีการ break out นิดหน่อยนะ ขยายภาพให้ดูนะครับ จะเป็นภาพนี้นะครับ พอหลังจากช่วงของ Asian เขา มีการ ปิดเนี่ยนะครับก็เข้าสู่ลอนดอนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ลงมากวาด sell side liquidity ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะ ปรับตัวขึ้น นะฮะ แล้วก็มีการ break out แล้วก็ retest แล้วก็ break ยาวเลยที่นี่นะครับหลังจากนั้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็มีการเริ่มพักตัว นะครับหลังจาก break out เรียกว่าเป็นการเริ่มพักตัวหลังจาก break out นะครับ แล้วก็มีการ ตามหาสภาพคล่องเพิ่มเติมเนาะในระดับ time frame ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมง IDM ของ 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับอยู่ที่ โซนนี้นะครับอยู่ที่โซนนี้ตรงนี้นะครับ IDM ของ time frame 1 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้นะครับก็กวาดทั้งโซนแล้วก็มีการ ดีดตัวขึ้นวันนี้ทองคำในช่วงเช้านะครับหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยสามารถที่จะ กวาด buy side ข้างบนได้นะครับแล้วก็ไป matching กับตัว order block ชุดที่ ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ last buy ตรงนี้นะครับก็ทำให้ราคาเริ่มมีการพักตัวนะครับแนวโน้มในวันนี้นะครับหน้าตา เป็น แนวโน้มของการ ต้องรอให้จบการพักตัวก่อน นะครับต้องรอให้จบการพักตัวก่อนในช่วงเช้าบ่ายนี้นะครับอาจจะเกิดการพักตัว เรื่อยๆนะอันนี้ต้องระวังสำหรับสาย buy นะครับในโซนเนี้ยนะครับไม่มี liquidity ประเภทexternal เลยนะครับเพราะฉะนั้นในโซนตั้งแต่ราคา 3349 เนี่ยนะครับ ไปจนถึงราคา high เก่าที่ 3390 เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ มีโอกาสที่จะ โดนกินหมดเลยนะครับทั้งโซนต้องระวังด้วย นะตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับโอกาสนี้ เสี่ยงเหมือนกันนะถ้าจะรับ ข้างในชุด internal ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเขาต้องการพักตัวจริงๆเนี่ยเขาต้องการ liquidity เยอะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับที่มองว่ามันจะต้องเป็น up trend นะครับแบบเนี้ย มันจะต้องไม่หลุด low นี้นะครับซึ่ง low นี้จริงๆแล้วเป็น IDM เป็น inducement นะครับเพราะถ้า low นี้เป็น induce แล้วจุดไหนล่ะที่ เราจะสนใจเนี่ยสังเกตไหมฮะใน time frame 4 ชั่วโมง นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นภาพของการ expansion แล้วเข้าสู่กระบวนการ reversal นะครับเมื่อราคาไปถึง 3390 ซึ่งจบที่ Fibo level 113 เนี่ยนะครับก็ น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับการ expansion ชุดนี้ ผมมองว่าเป็นการ reversal มากกว่านะครับ ผมมองว่าเป็นการ reversal มากกว่า ซึ่งมันเข้าสู่ reversal เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพักลึกหลุด 3350 เพราะฉะนั้นในช่วงเช้าบ่ายนี้นะครับ อาจจะต้องเกาะนะครับไปกับ direction ของ time frame ย่อยๆ อย่าง 5-15 นาทีในการปรับตัวลงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น day trade เนาะ scalping day trade นะครับ อาจจะต้องมีการโฟกัสที่ชุดราคาตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ลองเอาเรื่องของ timing เข้ามาดูหน่อยนะฮะ ตอนนี้ราคานะครับลงมาอยู่ที่ order block ชุดนี้นะครับ ซึ่งถามว่าชุดเนี้ยมันมีนัยยะอะไรไหมจริงไม่มีหรอก ก็เป็นชุดของสวิงย่อยทั่วไปนะครับ ที่สำคัญที่ผมอยากรู้มากกว่าคือ เอ๊ะ ถ้าเขาจะกลับตัวขึ้นนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นไปเก็บของเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะลงต่อเนี่ย ของมันอยู่ตรงไหนนะครับ ของมันอยู่ตรงไหน ในระดับผมจะลึกลงไปถึง 5 นาทีแล้วกันเนาะ ใน time frame 5 นาทีนะครับ จุดที่เรียกว่ามีโอกาสใช้เป็นจุดกลับตัวลงต่อเนี่ยนะครับ ในกรณีที่เราคาดการถูกนะ ว่าเขาจะยังลงต่อขออภัยครับ ว่าเขาจะยังลงต่อเนี่ยนะครับ ก็จะน่าจะต้องอยู่ที่เลเวลนี้นะครับ 0.5 Fibo level นะครับ ตรงนี้นะครับมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อยู่เหนือ liquidity นะครับ เพราะฉะนั้น 3378 นะครับ ตามทฤษฎีแล้วนะครับ ตาม TECHnical แล้วนะครับ เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะใช้งานเป็นการกลับตัวลงได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเกิดการ break out รุนแรงแล้วก็ปิดทิ้งไส้ลงมาใด ๆ ก็ตามนะ ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเมื่อราคามาถึงโซนแล้ว Divergence Hidden มีไหม แล้วราคาเนี่ยนะครับเป็นไปแบบที่เราคาดการหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่น่าสนใจนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่แถวแถวโซนเนี่ยนะครับ บางท่านบอกอดูแค่ ถ้างั้นน่ะเราเทรดตาม trend line ได้ไหมนะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะครับ แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะครับ ใครใช้อะไรแล้วมันใช้งานได้ดีก็ว่ากันไปนะครับ trend line ก็จะถือเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ใช้งานได้อยู่ ตั้งแต่ 3377 นะไปจนถึง 3381 นะครับ ก็ลองมองดูว่าตรงเนี้ยนะครับจะหาโอกาสที่จะ follow ฝั่ง sell ได้อย่างไรนะครับ หาโอกาสที่จะ follow ฝั่ง sell ได้อย่างไรนะครับผมมองว่า ไม่พ้นแถวๆนี้แหละนะครับ77นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้แนะนำนะ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าราคาขึ้นมาส่วนตัวผมก็จะรอดูนะครับว่ามีรูปแบบการกลับตัวรูปแบบไหนบ้างที่ผมรู้จักนะครับแล้วก็อยากจะ TRADE ลงไปทีนี้ในกรณีที่มันเป็นไปตามที่คิดนะครับเราจะถือออเดอร์ไปถึงไหนนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเราเป็นผู้เล่น ที่ถือออเดอร์ได้นะครับไม่ได้ ร้อนรุ่มอะไรนะครับก็ ควรจะถือถึง 3350 3349 นะครับจุดนี้มีโอกาสแน่นอนที่จะ ถูกกวาด นะครับมีโอกาสถูกกวาดประมาณสัก 70% นะผมมองว่า 70% ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ไอ้กวาดเนี่ยนะครับจะกวาดเลยหรือว่าจะลงไปเด้งก่อนอีกรอบหนึ่งโอกาสที่จะเด้งก่อนอีกรอบหนึ่งมีไหมผมว่ามีนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีการ เรียกว่า ทำ liquidity ก่อนทำ liquidity ขึ้นมาก่อนก็คือมีการ ทำโลเท่ากันนะครับทำ หาคนเข้ามา เล่นฝั่ง buy ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เด้งขึ้นแล้วค่อยทุบลง นะครับผมมองว่าคาดการณ์นะจิตวิทยาตลาดน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ผมไม่แนะนำให้ buy ตรงนี้แล้วกันนะครับที่ 3353 เนี่ยในเมื่อผมมองว่ามันจะหลุดนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าจะหลุดเลยหรือว่าจะ อย่างไรนะเพราะฉะนั้นไม่ต้อง buy นะครับก็ลองรอมันไปถึงแล้วก็ลองดู หน้างานตรงนั้นดีกว่านะครับเพราะนั้นจุดที่ ถ้ามองว่าเป็นการพักตัวลึกจริงๆแล้ว อยากจะ buy ต่อ buy อย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าตอนเนี้ยราคามันไม่ใช่หน้า buy ที่แข็งแรงอะไรนะครับมันเป็น sideway นะครับอย่างที่ผมบอกเป็น sideway บีบตัวลงแน่นอนครับมันอาจจะมีการย่อพักตัวแล้วก็ขึ้นต่อไปถึงกรอบบนได้แต่ว่า อย่างที่เห็นเนี่ยครับโซน 3339 3321 3304 โซนพวกนี้ก็ยังมีความ ลึกนะครับในการที่จะ รับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากรณีของการติดไม้โดนลากนะครับคัดทิ้งอย่างเดียวนะครับแล้วกลับไปเล่นฝั่งเดียวกับ สภาวะตลาดปัจจุบันนั้นก่อนก็คือหน้าเซลล์นะครับแล้วก็ รอให้มันลงไปถึงจุดที่หน้าบายจริงๆค่อยถือฝั่งบายนะครับส่วนใครที่มีกลยุทธ์การครอบคลุมโซนทั้งหมดนี้อยู่แล้วนะครับเป็น grid system หรือใดๆก็ตามก็ บริหารหน้าตักให้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้วันพุธ ผมมองว่าพุธพฤหัสอาจจะเป็นภาพของการพักตัวนะครับ พุธพฤหัสพักตัวอาจจะหลุดลงมารุนแรงก็ระวังด้วยนะครับ แนวโน้มตอนนี้อาจจะเข้าสู่การกลับตัวในระยะสั้นๆวัน 2 วันนะครับ ระวังด้วยนะครับ ถ้ามันไม่พักจริงๆ มันลงมาใช้ internal liquidity ตรงนี้ได้ เราก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม วันนี้ไม่มีข่าว พรุ่งนี้ไม่มีข่าว ตลาดน่าจะไม่ได้มีความผันผวนสูงนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หาวิธี follow sell ลงไป เห็นไหมว่าตลาดยังคงซึมลงเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งไปฝืนที่จะ buy นะครับ อย่าไปติดหลุมพรางเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเข้าใจนะครับ หรือแม้แต่รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมโค้ชเมฆอ่านตลาดดีจังนะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่สมมุติถ้ามีคนอวยผมเนี่ย แสดงว่าคุณเริ่มเห็นประโยชน์ของการเรียนรู้แหละนะครับ ก็ถ้าอยากอ่านได้แบบนี้นะครับ ก็ต้องเรียนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง Line แอดนะครับ รับรองว่าไม่รวยก็เลิกนะครับ มี 2 อย่างเท่านั้นเองนะฮะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยดูแล้ว ดีมาก ดูแล้ว แม่นมาก ดูแล้วไม่แม่นเลย ไม่ชอบกดไลค์นะครับ ไม่พอใจกดแชร์ไปให้คนอื่นมาช่วยด่านะครับ มันจะได้มียอด engage เยอะๆนะครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาครับ แล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ